มาพบกันอีกครั้งนะคะในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ Fund Strategy in Focus นะคะที่จะมีการอัปเดตข่าวสารการลงทุนรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในกองทุนรวมโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู บี เค เหียน Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นมา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย บวกมา ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ NASDAQ หนึ่งร้อย นะคะทำ all time high ใหม่นะคะบวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นำโดยหุ้นกลุ่ม Communication Service แล้วก็ Tech นะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของ Semiconductor นะคะที่นำโดย Nvidia ก็ถือว่า Semiconductor ปรับตัวบวกมา สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆส่งผลให้บอนด์ในกลุ่ม Tech ค่ะตอนนี้ถือว่าค่อนข้างแพงนะคะสำหรับพรีเมียมแล้วก็ valuation ของกลุ่ม Growth Stock ค่ะตอนนี้ก็เริ่มก็แพงกว่าในกลุ่ม Cyclical แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของพลังงานหรือว่าธนาคารค่ะ ปัจจัยสนับสนุนหลักๆนะคะในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มาจากตัวเลขคาดการณ์เงินเฟ้อนะคะของ University of Michigan นะคะที่เห็นการชะลอตัวลงมาจาก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแม้ว่ามันอาจจะชะลอตัวลงมาเล็กน้อยนะคะแต่ว่าก็เป็น sentiment เชิงบวกประกอบกับการคาดการณ์ จี ดี พี ค่ะที่จะมีการประกาศในวันพฤหัสนี้จะเห็นการ revise down ลงมาที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็กด sentiment การลงทุนค่ะส่วน earning ค่ะถือว่ายังขยายตัวได้ดีนะคะก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ยังเอื้อให้ตลาดในสำหรับภาพ macro นะคะที่ยัง favor สำหรับการเป็น bull bull market นะคะของตลาดหุ้นนั่นเองค่ะ การปรับตัวลดลงของคาดการณ์เงินเฟ้อนะคะในช่วงครึ่งครึ่งเดือนหลังนะคะในเดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบกับช่วงต้นเดือนเนี่ย ก็ถือว่าเห็นการชะลอตัวลงมานะคะแม้ว่าจะยังอยู่ในระดับสูงที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นใน bullish trend นั่นเองนะคะซึ่งก็จะสะท้อนสำหรับการอ่านค่าที่ของ พี ซี อี ที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์นี้เช่นกันนะคะก็อาจจะเห็นการผ่อนคลายเช่นกันค่ะโดย consensus ค่ะตอนนี้เขาก็ชี้ว่า พี ซี อี ค่ะอาจจะ maintain ที่ประมาณ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน Core พี ซี อี ค่ะอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายเดือนเนี่ยจะเห็นการชะลอตัวลงมาจาก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ มาที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะเป็นสัญญาณที่ชี้ว่ามีโอกาสสูงนะคะที่จะนับถอยหลังสำหรับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกโดยเฟดค่ะจะมีการประชุมในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิถุนายนนี้ซึ่งก็จะมี dot plot ด้วยและรวมถึงการประกาศลดการทำ คิว ที ด้วยนะคะซึ่งไอการลดการทำ คิว ที ค่ะก็คล้ายๆกับการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะที่เราเคยอัปเดตไปนะคะเพราะว่าสภาพคล่องเนี่ยยังคงอยู่ในตลาดค่อนข้างมากแล้วก็เอื้อต่อการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะดังนั้นคำแนะนำของเราค่ะเมื่อตลาดหุ้นย่อเนี่ยก็ให้ buy on dip นั่นเองค่ะ bond yield ค่ะถือว่าค่อนข้าง sideway นะคะโดยช่วงนี้ค่ะก็กรอบของบอนด์ก็อาจจะอยู่ประมาณ สี่จุดสามสาม ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่เคยอัปเดตไปนะคะและล่าสุดค่ะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ชะลอตัวลงมาเล็กน้อยยืนที่ประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในทิศทางเดียวกับดอลลาร์ค่ะที่อ่อนค่าลงมาเล็กน้อยส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะคะในเช้านี้ก็ยืนที่ประมาณ สองพันสามร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้ส่วนน้ำมันค่ะถือว่าค่อนข้างแฟลตนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ เจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ Brent ยืนที่ แปดสิบสอง เหรียญต่อบาร์เรลค่ะส่วนตลาดหุ้นยุโรปนะคะยังได้ปัจจัยบวกจากโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของ อี ซี บี นะคะที่มากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายน ก็ส่งผลให้สต็อกหกร้อยค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบหลายปี ส่วนตลาดหุ้นเอเชียค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ถือว่ามีการปรับตัวลดลงมากสุดในรอบหนึ่งเดือนนะคะ โดยแรงกดดันก็มาจากความกังวลเรื่องของเฟดนั่นเองนะคะ ว่าอาจจะ maintain ดอกเบี้ยไปยาวนะคะ แล้วก็อาจจะควบคู่กับความกังวลในการใช้นโยบายของจีนนะคะ ว่ามันจะมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะคะ และเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ตลาดหุ้นย่อ ต้องบอกว่า แรงกดดันจาก สอง ปัจจัยค่ะ ก็ถือทำให้ตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยมีการย่อลงมานะคะ ท่ามกลาง growth ที่ยังมองเห็นอยู่นะคะ เพราะว่าจะเห็นการใช้นโยบายผ่อนคลายที่มากขึ้นในเอเชียด้วยนะคะ ก็ถือเป็นโอกาสในการทยอยสะสมค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีตัวของ Bloomberg Consensus นะคะ ที่เราเคยอัปเดตไปแล้วนะคะ ว่าเขามองว่านโยบายการเงินค่ะ ในในเอเชียเนี่ยจะเห็นการผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ อินเดีย หรือแม้กระทั่งรวมถึงไทยนะคะ ที่เห็นการลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ และรวมถึงปีหน้านะคะ อีกทั้งเทรนด์ดอกเบี้ยโลกเนี่ยก็เป็นขาลงด้วยนะคะ ทำให้ความน่าสนใจของเอเชียค่ะ กลับมามากขึ้นในการ เขาเรียกว่า diversify port นะคะ และ valuation เนี่ยถือว่ายังค่อนข้างถูกนะคะ ถ้าเทียบกับสหรัฐค่ะ ก็เลยจะเห็นเม็ดเงิน fund flow เนี่ยไหลเข้ามา
five hundred index in the following year.
ในเอเชียที่มากขึ้นนะคะเพื่อสร้างผล ตอบแทนค่ะ
And it's not by a little, it's by a lot.
ส่วนวันนี้ ค่ะของตลาดใหญ่ นะคะของโลกเนี่ยหยุด
And I was thinking about this, why would this be?
ทำการนะคะก็คือตลาด หุ้นอังกฤษ
And they break it down by decade.
นะคะหยุดเนื่องในวันใน Bank Holiday นะคะ
So it doesn't matter which decade you look at here, uh,
ส่วนอเมริกาค่ะก็ปิดทำการใน Memorial Day ค่ะ
stock splits tend to be
ก็จะอาจจะทำให้ volume trade นะคะอาจจะเบาบางส่วนเช้านี้ในเอเชียค่ะ
performance. Why would that be though? Maybe because that's a good problem to have.
เชื่อ ว่าจะเห็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ตามตลาดหุ้น
If you happen to have a stock split, that's because you've been doing well and your stock
สหรัฐในวันศุกร์ที่ ผ่านมาหลังจากที่เชื่อว่าเงินเฟ้อจะชะลอ ตัวลงมาก็เพิ่ม
price has gotten a, a little bit out of range.
โอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้ในปีนี้ ส่วนญี่ปุ่นค่ะจับตาถ้อยแถลงของ บี โอ เจ นะคะ เพราะอุเอดะเนี่ยเขาจะมาพูดเช้านี้นะคะว่าสำหรับประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยหลังจากที่ค่าเงินเยนก็อ่อนค่าลงมาค่อนข้างมากนะคะ แตะมาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดแปด แล้วนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นปัจจัยเร่งให้ดอกเบี้ยของ บี โอ เจ ค่ะขยับขึ้นมากกว่าเร็วกว่าที่ตลาดประเมินไว้ในเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่ง consensus ตอนนี้ค่ะก็มีการเพิ่มน้ำหนักว่า บี โอ เจ จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกอ่ะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อีกครั้งนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ และรวมถึงในเดือนตุลาคมด้วยค่ะ ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเงินเยนกับตลาดหุ้นในญี่ปุ่นนะคะ ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่า correlation ถ้าเยนอ่อนเนี่ยมันจะทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ก็ถือว่าอาจจะต้องติดตามนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็ค่าเงินเยนต่อไปค่ะ ส่วนไฮไลท์ในสัปดาห์นี้นะคะ ตามที่อัปเดตไปก็คือเรื่องของ พี ซี อี นั่นเองนะคะ ในวันศุกร์ซึ่งจะเป็น consensus นะคะ ที่ชี้ว่าตลาดหุ้นจะเป็น bull ต่อไปได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าต้องบอกว่า ถ้ามัน in line กับที่ตลาดประเมินไว้นะคะ ก็จะทำให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ เนี่ยสามารถทำ all time high ได้อีกครั้ง รวมถึงตัวของจีนด้วยค่ะ ที่จะมีการประกาศตัวเลข Industrial Production แล้วก็ พี เอ็ม ไอ นะคะ ที่ก็ถ้ามีการฟื้นตัวขึ้นก็จะเห็นการเขาเรียกว่าฟื้นตัวจากจุดจุดต่ำสุดได้นะคะ ประกอบกับราคาที่ค่อนข้างถูกนะคะ ในเรื่องของ valuation ทำให้ตลาดหุ้นจีนค่ะ ถือเป็นอีกตลาดหุ้น ที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนแล้วก็การกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนด้วยค่ะ ส่วนกลยุทธ์ในสัปดาห์นี้นะคะเรายังคงให้น้ำหนักกับการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ โดยเฉพาะอเมริการวมถึงการ diversify port ไปยังยุโรปเอเชียนะคะ ซึ่งก็ valuation ถูกกว่านะคะ แล้วก็มีปัจจัยเอื้อต่อการผ่อนคลายนโยบายทางการเงิน รวมถึงทองคำด้วยนะคะ ซึ่งรายละเอียดของกองทุนเนี่ยสามารถดูได้ในใต้คลิปนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ